เมื่อทวนทองเดินทางไปถึง เขาเห็นว่ารถบรรทุกถูกล็อกและไม่มีเอกสารใดๆอยู่ภายในรถ ไม่มีบัตรประจำตัวหรือทะเบียนค้าโคกระบือ ที่สามารถระบุตัวเจ้าของได้อย่างชัดเจน สภาพรถขนาดใหม่ที่ยังมีสภาพใหม่ วัวทั้งหมดถูกผูกไว้อย่างเรียบร้อย แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าไม่ปรากฏร่องรอยของคนขับแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขาหายตัวไป อย่างไร้ร่องรอย ขณะที่หมวดทวนทองกำลังสั่งการให้ตรวจสอบรายละเอียดรถบรรทุกเพิ่มเติม จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรีบเดินเข้ามาหาเธอหน้าตาตื่น และแนะนำตัวว่า เธอชื่อนางสมพร เป็นภรรยาของลุงณรงค์เจ้าของรถบรรทุกคันนี้ สมพรเล่าว่าสามีของเธอได้ขับรถออกจากบ้านเมื่อ2 วันก่อน เพื่อไปซื้อวัวจากตลาดนัดโคกระบือในภาค